มึงจะมีไหมล่ะ
มีแน่นอน เนี่ย อะไรนะเนี่ย
เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
บนโลกออนไลน์ทุกวันนี้ มีคอนเทนต์มากมายที่สร้างเสียงหัวเราะ ทั้งความบันเทิงและความตื่นเต้น แต่หากพูดถึงแนวที่ทำให้คนดู ต้องลุ้นทุกวินาทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป คงหนีไม่พ้นคลิปแนวล่าท้าผี ของเหล่ายูทูบเบอร์ที่กล้าท้าชนความมืด และเปิดประตูไปสู่ดินแดนรกร้าง ที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่อยากจะข้องเกี่ยว การล่าท้าผีไม่ใช่เพียงการพกกล้องไปยังสถานที่รกร้าง หรือเล่าขานตำนานชวนสยองเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือการเข้าสู่พื้นที่ที่เชื่อกันว่าเต็มไปด้วยวิญญาณ และสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผล การยอมเสี่ยงต่อการเผชิญหน้า กับสิ่งที่อาจจะมีอยู่จริงหรือไม่ก็ได้ แต่หากสักครั้งที่มันจะเกิดขึ้นจริง ความน่ากลัวนั้นจะตราตรึงในใจของผู้พบเจอไปตลอดชีวิต ยูทูบเบอร์สายล่าท้าผีในไทย จึงเปรียบเสมือนผู้พาคนดู ไปยืนอยู่ท่ามกลางบรรยากาศเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าที่มืดและเงียบ บ้านร้างที่เล่าลือกันว่าเต็มไปด้วยวิญญาณ หรือแม้แต่สถานที่ต้องห้าม ที่คนท้องถิ่นเองก็รู้กันดีและยังหลีกเลี่ยง เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้สัมผัสเสมือนกำลังยืนอยู่ตรงนั้นด้วยตนเอง คืนนี้คุณอาจจะได้คำตอบว่า ระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของวิญญาณนั้น มันอาจจะใกล้กว่าที่คุณคิดเอาไว้มาก ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้ ผีถ้วยแก้ว ฟังดูเหมือนจะเป็นเพียงแค่กิจกรรม ด้านการสันทนาการเรียกวิญญาณ เล่นกันขำๆในหมู่เพื่อนฝูง แต่แท้จริงแล้วมันคือพิธีกรรมที่เสมือนการเปิดประตู เชื้อเชิญสิ่งลี้ลับให้เข้ามาในโลกของเราโดยตรง หลายคนอาจจะหัวเราะ หาว่าเป็นเรื่องล้อเล่น ทว่าหลายเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้น ก็ทำให้เราได้รู้ว่า คุณไม่ควรจะไปทดลองด้วยตนเองโดยเด็ดขาด วันนี้คุณแอดและทีมงาน ตัดสินใจเดินทางมายังบึงน้ำเงียบสงัดแห่งหนึ่ง สถานที่ที่เคยมีคนเสียชีวิตจากการจมน้ำ และที่นี่เองพวกเขาจะท้าทายไปยังโลกวิญญาณ ด้วยการเล่นผีถ้วยแก้วในแบบของตนเอง ชนิดที่ว่าผีแถวนั้นอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ ก่อนเริ่มเล่นมีการจุดธูปเพื่อทำพิธีและขออนุญาตเจ้าที่ช่วยเปิดทางให้ดวงวิญญาณเข้ามา เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเพิ่มเติมให้นะครับว่าหากผู้เล่นใช้ควันจากธูปอัญเชิญนำไปใส่ไว้ในถ้วยแก้วจะช่วยให้วิญญาณเข้าไปสิงในแก้วได้ง่ายขึ้น จริงๆแล้วยังมีวิธี hardcore กว่านี้อีกหลายแบบแต่ผมก็ขอเว้นเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเกรงว่าจะมีน้องๆที่ไม่เข้าใจลองไปทำตาม
โอเคเริ่มเลย
ขอให้วิญญาณสัมภเวสีที่อยู่บริเวณรอบนี้หรือวิญญาณที่คนจมน้ำตายเนี่ย ถ้าเข้ามาแล้ว ให้ไปที่ งองูแล้วกัน ครับ แก้วก็ยังนิ่งๆอยู่
ตอนนี้เราต้องรอก่อนเนาะเพราะว่า
เราต้องรอก่อน
มันอาจจะยังไม่
ใช่
อะไร
ครับผม ดูกันไปเรื่อยๆก่อน
เมื่อทุกอย่างพร้อมเกมผีถ้วยแก้วในคืนนั้นก็เริ่มต้นขึ้น คุณแอดเป็นคนเอ่ยปากท้าทายเป็นคนแรกเขาขอให้ผีเลื่อนแก้วไปที่งองูหากว่ายังมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ณบึงแห่งนี้ เวลาผ่านไปแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะเล่นไม้หนักโดยให้สมาชิกในทีมปักธูปกลับหัวเชื่อว่าการกระทำแบบนี้จะเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามวิญญาณหวังจะกระตุ้นให้ผีนั้นแสดงอิทธิฤทธิ์ออกมา จากนั้นก็มีการตั้งคำถามตรงๆว่าถ้าวิญญาณอยู่ที่นี่ให้เลื่อนแก้วไปที่คำว่าใช่ และทันใดนั้นแก้วก็เลื่อนไปหยุดอยู่ตรงจุดนั้นจริงๆ
ถ้าดวงวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่รอบนี้ถ้ามาแล้ว ให้ไปที่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย หายเลยที่มาจริงว่ะ
ใครดันปะเนี่ย
ท่านเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายให้ไปที่ชอช้าง เฮ้ย
แกล้งปะเนี่ย
เฮียผู้ชาย
พวกเขาได้รู้ความจริงว่าวิญญาณที่สื่อสารอยู่ณขณะนี้คือชายหนุ่มผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำตายและเป็นอุบัติเหตุอันน่าสลดที่เคยเกิดขึ้น แต่แล้วเมื่อเริ่มมีถ้อยคำลบหลู่เสียงนกแสกก็ดังแว่วมาจากที่ไกลๆทำเอาทั้งสามคนสะดุ้งรีบปล่อยมือออกจากแก้วในทันที ทว่ากลับกลายเป็นว่าแก้วนั้นเริ่มเคลื่อนที่ได้เอง มันเลื่อนไปรอบๆกระดาษก่อนจะแตกกระจายจนเกิดเสียงดังลั่น
จมน้ำตายนี่ เป็นอุบัติเหตุหรือว่าฆาตกรรม ถ้าเป็นอุบัติเหตุ ให้ไปที่พัก โอ้อุบัติเหตุถามจริงมันตายตรงเนี้ยโง่ตายหรือยังไง
แรงไป
แรง
เฮ้ยไอ้เสียเสียงนกแขกแสก
ได้ยินเสียงนกแสกไหม
นกแสกตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยล้างไม่ดี
เนี่ยมึงหมุนทำไมเนี่ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมแก้วหมุนล่ะ อันนี้มึงลากเลนเนี่ย อันนี้มึงลากเลนเนี่ย
เฮ้ย
เหี้ย อะไรวะ เฮ้ย
ท่ามกลางความเงียบสยองนั้นเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดก็เดินทางมาถึง เมื่อหนึ่งในทีมงานจู่ๆก็มีอาการเหมือนถูกบางสิ่งรัดคอมันแน่นจนเขาบอกว่าหายใจไม่ออกดิ้นทุรนทุรายต่อหน้าทุกคนที่ทำอะไรไม่ถูก คุณแอดรีบสั่งการทันทีให้เผากระดาษทิ้งเพราะเชื่อว่าการลบหลู่ที่พวกเขาทำไว้ได้ปลุกโทสะของเหล่าดวงวิญญาณ และนั่นก็คือเหตุผลที่สิ่งนี้ได้เข้ามาทำร้ายทีมงานของเขา ยังไงน้องๆที่ดูอยู่ก็อย่าไปลองเล่นกันเองที่บ้านนะครับ
เฮ้ย
ไอ้ตุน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 ไอ้วะไอ้นิ้วเผาไอ้นิ้วเผา
เดี๋ยวเผากระดาษเผากระดาษเผากระดาษ
เผาทิ้งเลยเผาเลยเผาเลยตุน
เป็นที่อะไรมันแรงขนาดนี้เลยวะ
พี่ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วใจเย็นใจเย็น
โรงเรียนเก่าแห่งนี้ปิดร้างมาหลายสิบปีจนถูกปกคลุมไปด้วยป่าและหญ้าขึ้นรกแต่ตำนานที่ทำให้คนในพื้นที่ไม่กล้าเฉียดใกล้คือความเฮี้ยนของผีเจ้าที่ที่คอยปกปักคุ้มครองสถานที่แห่งนี้มานาน ว่ากันว่าใครล้ำเข้ามาในเขตโดยไม่ได้ขออนุญาตมักจะต้องพบเจอกับเหตุการณ์ประหลาดและโชคร้ายจนต้องหนีออกมาแทบทุกราย เพียงไม่นานหลังจากก้าวเข้าไปชายที่เดินนำหน้าก็บอกว่าได้ยินเสียงบางอย่างที่คล้ายกับของกำลังกลิ้งอยู่ด้านใน ต่อมาคนถือกล้องก็หันไปเห็นร่างสีดำกำลังนั่งแกว่งขาอยู่ด้านหน้าพวกเขาเชื่อว่านั่นคือผีเจ้าที่จึงตัดสินใจเข้าไปใกล้ แต่ในจังหวะนั้นกลับมีผลไม้ลูกหนึ่งกลิ้งเข้ามาหาอย่างน่าขนลุก พอมองกลับไปยังจุดที่ร่างสีดำอยู่เมื่อครู่กลับพบว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
มีใครอยู่ที่นี่ไหมครับ
ใครล่ะ
สาธุ
ถ้าเขาตอบว่ามีอะ
พระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะนี่ มันมีเหมือนสิ่งของกิ้ง มันมีลักษณะเสียงเหมือนสิ่งของกิ้งอยู่ข้างใน ได้ยินไหม
เงาต้นไม้ ท็อปมาดูดิ
ไหน
ต้นไม้เฮียอะไร
ไม่ใช่ต้นไม้
เดี๋ยว
มันเป็นลักษณะการนั่งห้อยขา เขาออกกำลังกายอยู่เปล่า
โอ้ย
ใครพูดอ่ะ เสียงใครพูดครับ
พี่ ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเลย
การสำรวจดำเนินต่อไปจนพบกับสิ่งของที่ดูเหมือนจะมีคนนำมาเซ่นไหว้ผีเจ้าที่ซึ่งทำให้ทั้งคู่เริ่มสงสัยมากขึ้น ขณะทำการตรวจสอบอยู่นั้นชายคนหนึ่งก็เงยหน้าขึ้นแล้วก็ต้องชะงักเมื่อเห็นร่างสีดำอีกครั้งกำลังนั่งอยู่บนขอบผนังพร้อมกับชี้มาที่เขา ความหลอนพุ่งขึ้นจนเจ้าตัวต้องวิ่งหนีออกมาในทันที
ท็อป ไอ้ท็อป
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ย ไหว้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ไหว้ทำไม
ไอ้ท็อปเดี๋ยวมึงเชื่อกูไหม
มีแน่
มี
มีดอกไม้กระเทียมน้ำมนต์นี่ไง
คือมันต้องมีอะไรอะ
มึงจะมีไหมล่ะ
มีแน่นอน
วิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้ววิ่งอีกแล้วอะไรวิ่งอะไร
หลังจากนั้นทั้งสองก็เข้าไปยังอีกห้องหนึ่งชายคนเดิมเอ่ยปากท้าทายว่าหากมีวิญญาณเด็กอยู่ในนี้ให้ปรากฏตัวออกมาให้เห็นด้วย แต่สิ่งที่โผล่ออกมากลับไม่ใช่วิญญาณของเด็กอย่างที่พวกเขาคิดหากแต่ดูจะเหมือนเป็นวิญญาณเจ้าที่ตนเดิมที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ด้านหน้า เขาไม่ไหวแทบจะกรีดออกมาให้ได้และเมื่อวิ่งหนีออกมาข้างนอกสิ่งนั้นก็ยังตามมาไม่หยุด เชื่อว่าน่าจะต้องมีเข็ดกันบ้างนะครับแบบนี้
สาธุวิญญาณเด็กที่ยังอยู่ที่นี่นะครับนะผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรที่เสียชีวิตไปนะครับนะก็ ยังไงออกมาให้พี่เห็นหน่อยไอ้หนูนะถ้าเองยังอยู่ที่นี่ยังห่วงที่นี่อยู่เองออกมาให้พี่เห็นออก เดี๋ยว
ใครนั่งอยู่วะ
เดี๋ยว
มันมีเหมือนร่างนั่งอยู่ที่เก้าอี้
โบสถ์ร้างแห่งนี้เป็นโบราณสถานอายุกว่า100 ปีและเคยเป็นโบสถ์เพียงแห่งเดียวในย่านนี้ มีศพมากมายถูกนำมาประกอบพิธีกรรมตามศาสนาที่นี่และเชื่อกันว่าวิญญาณเหล่านั้นจำนวนหนึ่งก็ยังคงไม่ไปไหน ในการสำรวจขั้นต้นพวกเขาได้เข้าไปตรวจสอบที่ต้นโพใกล้โบสถ์ดังกล่าวแต่ระหว่างนั้นก็เหมือนจะได้ยินเสียงคนไอดังออกมาจากด้านหลังของต้นโพซึ่งพอไปตรวจเช็คดูก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย จนเมื่อซูมกล้องไปที่บริเวณโบสถ์ก็เห็นโครงร่างของใครบางคนยืนอยู่แต่เมื่อไปถึงอีกครั้งรูปร่างที่เห็นนั้นก็หายตัวไปแล้ว
เฮ้ยพระดิบ พระดิบ
ไหน
เนี่ย
ไม่เอาไม่เอามีกระดูกแน่นอน
ได้ยินไหม
ใครไอออกมา
เฮ้ย ใครไอออกมาวะ
ใคร ได้ยินปะ อะไรวะน้าแทน เดี๋ยว มาเดินเข้าไปในโบสถ์อะ
โอ้ย
โอ้โหนี่ไงเรือ
ต่อมาได้เข้าไปสำรวจข้างในโบสถ์ซึ่งระหว่างนั้นคุณแทนที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมก็มีอาการแปลกๆไม่พูดไม่จาอีกทั้งยังมีอาการตาขวางเหมือนกับคนที่ถูกวิญญาณเข้าสิง จังหวะที่เพื่อนพยายามเรียกสติอยู่นั้นตอนนี้เองที่จู่ๆก็มีกระโถนตกลงมาอย่างน่าขนลุก จากนั้นคุณแทนก็เดินออกไปจากโบสถ์ทำเอาเพื่อนๆตามหากันจนวุ่น ก่อนที่จะไปพบว่าคุณแทนกำลังเอาหัวโขกไปที่ประตูโบสถ์ ทุกคนจึงต้องรีบเข้าไปช่วยขวางเอาไว้เพราะดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้สติ
แทน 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 เฮ้ย ไอ้แทนมึงทำอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไร มึงจะไปไหน แทน เฮ้ยกูว่าทีมงาน
นั่งตรงเนี้ย
แทน
นั่น
ไอ้แทน
แขน
แทน
เฮ้ยมาหัวโขก
เฮ้ย
เฮ้ย นั่งนี่เอาหัวโขกทำไม
หลังจากนำคุณแทนไปนั่งพักทีมงานบางส่วนก็เริ่มจะทำการสำรวจกันต่อ ช่วงหนึ่งในโบสถ์ก็เหมือนจะมีคนใส่ชุดสีน้ำเงินยืนอยู่ด้วยจนเมื่อทีมงานได้สังเกตเห็นสิ่งนั้นก็ได้เดินหายลับไป ต่อมาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่เหมือนมีใครกำลังเดินอยู่รอบๆเมื่อมองไปตามเสียงก็พบว่ามีใครบางคนที่ยืนอยู่ข้างเสา ก่อนที่จะเดินหลบหายไปอย่างรวดเร็ว จริงๆก็คิดกันเอาไว้แล้วว่าที่นี่มันเฮี้ยนแต่ก็ไม่นึกว่าจะสุดขนาดนี้ซึ่งก่อนจะยุติภารกิจไปนั้นเหล่าทีมงานก็ได้กล่าวขอขมาลาโทษในสิ่งที่ตนเองนั้นอาจจะล่วงเกินไป
โหคือโบราณจัดอ่ะเขาไม่ได้ไอ้นี่ตรงนั้นแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
แป๊บนึง กูเห็นเหมือนอะไรสีน้ำเงินวะ
ไหน
แป๊บนึงเมื่อกี้เห็นเหมือนอะไรสีน้ำเงิน
ขาวไม่มีหัวด้วยโก้
เมื่อกี้เขายืนดักตรงนี้อีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเดินมา อย่านะอย่านะครับ เสียงเดินรอบเลยไอ้ตอนเนี้ย
พี่เถิง เห็นไหมข้างเสาเห็นไหมข้างเสาเห็นไหมเขายังอยู่นั่นเห็นไหมเห็นไหม
ตลอดหลายครั้งที่ทีมสำรวจกลุ่มนี้มักจะบุกเข้าไปในบ้านร้างกลางป่าพวกเขามักจะต้องเจอกับผีปอบที่สิงอยู่ในที่แห่งนี้ออกมาคอยหลอกหลอนกันอยู่ทุกครั้ง คืนนี้ทุกคนจึงร่วมมือกันวางแผนครั้งใหญ่เพื่อจะจับผีปอบตนนี้ให้ได้อุปกรณ์ถูกเตรียมพร้อมทั้งเชือกและโลงศพตั้งเอาไว้กลางบ้านแผนคือจะล่อให้ผีปอบเข้ามาหาแล้วปิดฝาโลงขังเอาไว้ แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นระหว่างที่คุณแบงค์กำลังอธิบายขั้นตอนให้เพื่อนๆฟังจู่ๆเขาก็ล้มลงกระแทกพื้นอย่างแรงก่อนจะถูกบางสิ่งลากหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆจึงรีบวิ่งตามไปช่วยโชคดีที่เขาไม่ได้เป็นอะไรมากนักนอกจากหัวใจที่เตลิดหายไปไหนก็ไม่รู้
ปึ๊บไอ้กอนวิ่ง ออกหน้าต่างปึ๊บอ้อมมา มึงเลยป๊อปอยู่ในลงละมึงเข็นเลยปึ้มแต่เข็นแล้วฝั่งนู้นมานี่นะแล้วกูเอาฝาปิดปึ๊บจบ
โอเค
เนี่ยมึงก็ดันอย่างนี้นะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยแบงค์ ไอ้เหี้ยมึงโดนอะไร
ไอ้เหี้ย
เออตอนแรกคิดว่าลื่น
ไม่ลื่น
แต่เห็นตัวแบบโดนลากแล้ว
ใช่
แล้วมันไปไหนอะตัวมันอะ
จากนั้นจึงเริ่มปฏิบัติการจับผียายปอบ ทุกคนช่วยกันดึงเชือกเพื่อลากร่างของสิ่งนั้นที่ติดกับดักให้เข้ามาหาแต่แรงของทั้งสี่คนรวมกันก็ดูเหมือนจะยังสู้พลังของผีตนนี้ไม่ได้ สุดท้ายผีปอบก็กัดเชือกจนขาดแล้วก็หนีหายลับไปในความมืด
ได้ปะเฮ้ย ดึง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 เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยติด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 ไอ้ก้อนมันดึงก่อน
ติดติดติด
เฮ้ย จับไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมีเสียงข้างหลังเรา เฮ้ย
แม้จะน่าเสียดายที่ไม่สามารถจับเอาไว้ได้แต่ทุกคนก็ยอมรับกันตรงๆว่าพลังของสิ่งที่เผชิญหน้าอยู่นั้นดูเหมือนจะน่ากลัวเกินกว่าที่พวกเขาจะประเมินไว้ หลายคนมักจะเตือนกันเสมอว่าอย่าไปยุ่งกับสิ่งลี้ลับไม่ว่าจะเป็นของเก่าในบ้านร้างเครื่องใช้ในที่เปลี่ยวหรือวัตถุแปลกที่เจอตามป่า เพราะบางครั้งสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่แค่ของธรรมดาแต่เป็นของที่มีเจ้าของอยู่แล้ว และเมื่อเราเผลอไปหยิบจับมันเข้าก็อาจจะนำพามาซึ่งเรื่องราวเลวร้าย หรือบางครั้งก็อาจจะมีวิญญาณตามกลับมาด้วย คุณแทนเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ระหว่างที่เดินป่าเขาเผลอไปเจอชามใบหนึ่งและหยิบมันกลับติดมือมาด้วย ก่อนจะโยนมันทิ้งไว้ในบริเวณห้างที่ตั้งใจจะขึ้นไปพักค้างคืนในครั้งนั้น คืนดังกล่าวเขาเริ่มได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากด้านล่าง เสียงนั้นมันทำให้เขารู้สึกขนลุกไม่กล้าที่จะขยับตัวหรือทำอะไร ตลอดทั้งคืนเสียงแปลกๆนี้ก็ยังคงดังไม่หยุดเรียกได้ว่าหลอนประสาทกันเลยทีเดียว
มันมีเสียงอะไรบางอย่างเดินอยู่ข้างล่างข้างหลังผมนะ ทุกคนได้ยินไหม ขนลุกเลยนะทุกคน ดูดิ ขนผมลุกเลยนะครับ เดี๋ยวขอเก็บข้าวก่อน ผมจะส่องลงไปดู
จนกระทั่งเขามองลงไปและเห็นเงาร่างของใครบางคนกำลังนั่งยองๆอยู่ด้านล่าง แม้ใครคนนั้นจะไม่ได้ส่งเสียงหรือทำอะไรให้แต่เขาก็รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ปกติ และสิ่งที่อยู่ข้างล่างนั้นก็ไม่ใช่คนแน่ๆมันทำให้เขารู้สึกขนลุกมาก หรือนี่อาจจะเป็นเจ้าของชามดังกล่าวที่เขาเผลอหยิบติดมือมาก็เป็นได้
เมื่อกี้เหมือนผมเจอ คนนั่งยองๆอยู่ข้างล่างนะเฮ้ยใช่ไหมนั่นน่ะ เฮ้ยโอ้ตกใจตกใจจริงๆ เฮ้ยทุกคน
หากคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ให้กับคลิปของหลอนก่อนนอนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ